สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ เราจะมาต่อด้วยเรื่องของลิขสิทธิ์ ซึ่งเรียกว่าการใช้ลิขสิทธิ์อย่างเป็นธรรม หรือ Fair Use เนื้อหานะคะจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ การใช้ลิขสิทธิ์อย่างเป็นธรรม หรือ Fair Use การใช้โดยชอบธรรมนะคะ เป็นข้อยกเว้นที่กฎหมายได้กำหนดให้บุคคลนะคะ สามารถใช้ลิขสิทธิ์ตรงนี้ได้โดยที่จะไม่ละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ โดยไม่ต้องขออนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ เช่น การใช้ในการจัดการเรียนการสอน สอง การรายงานข่าว สาม การกระทำที่ไม่ทำให้เกิดรายได้ไปใช้ของงานลิขสิทธิ์ตัวนี้นะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าชิ้นงานที่มีลิขสิทธิ์เหล่านี้ เราจะนำไปใช้กับงานของเราได้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูหลักการนะคะว่าในการปรับนำไปใช้เนี่ยเรามีหลักการยังไงบ้างที่เราจะไม่เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ค่ะ หลักการในการพิจารณานะคะมีอยู่ทั้งหมด สี่ หลักการ หลักการแรกก็คือเราต้องนึกถึงวัตถุประสงค์ในการนำไปใช้นะคะ ว่าชิ้นงานที่เราได้นำมาใช้เนี่ยเรานำไปใช้เพื่อวัตถุประสงค์อะไร แน่นอนหนึ่งจะต้องไม่เป็นการทำเพื่อเราไปหวังผลกำไรจากชิ้นงานตัวนี้นะคะ ข้อที่สอง ลักษณะงานอันมีลิขสิทธิ์นะคะ เราต้องดูว่างานที่มีลิขสิทธิ์ตัวนี้ค่ะ เวลาเรานำไปใช้แล้วเนี่ยมันเกิดเป็นผลเสียให้กับเจ้าของผลงานหรือไม่ อย่างเช่น การนำนวนิยายหรือว่าชิ้นงานที่เขามีลิขสิทธิ์นะคะ แล้วเรานำมาเผยแพร่หรือว่านำมาใช้เนี่ยมันเกิดผลกระทบกับเจ้าของผลงานหรือเปล่านะคะสำหรับอีกข้อนึงนะคะสำหรับการพิจารณาว่าเราจะนำงานที่มีลิขสิทธิ์ตัวนี้ไม่ใช้เนี่ยก็คือปริมาณของงานอันมีลิขสิทธิ์ตัวนี้นะคะ ว่าเราได้นำปริมาณของงานเนี่ยไปใช้มากน้อยแค่ไหนนะคะ หรือเราได้นำส่วนที่เป็นสาระสำคัญของลิขสิทธิ์นี้ไปใช้หรือเปล่านะคะ ต้องพิจารณาให้ดีในเรื่องนี้นะคะ และสุดท้ายนะคะก็คือผลกระทบต่อมูลค่าของงานอันมีลิขสิทธิ์ นั่นหมายความว่าเมื่อเรานำมาใช้แล้วเนี่ยค่ะ มูลค่าของงานของเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยจะมีผลกระทบกับรายได้ หรือผลกระทบต่อมูลค่าของชิ้นงานนั้นไหม เราควรจะในการนำมาใช้นะคะ สิ่งที่เราจะควรคำนึงถึงนะคะ ก็คือการนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ แต่ต้องไม่กระทบกับเจ้าของลิขสิทธิ์ของงานนะคะ อย่างเช่น การที่เราดาวน์โหลดข้อมูลเพลงนะคะ มาจากในเว็บไซต์ โดยที่เราไม่ได้เสียเงินในการดาวน์โหลด ซึ่งอาจจะมีผลกระทบกับเจ้าของผลงาน ทำให้เจ้าของผลงานนะคะ ขาดรายได้ตรงส่วนนี้เป็นข้อสำคัญนะคะ ที่เราอาจจะทำให้เกิดผลกระทบต่อมูลค่าของลิขสิทธิ์นั้นได้นะคะ และสำหรับตัวอย่างนะการใช้ลิขสิทธิ์ที่เป็นธรรม เช่น นักเรียนนะคะ ต้องการทำรายงาน นักเรียนก็ใช้วิธีการ Copy ข้อความนะคะ มาจากอินเทอร์เน็ตหรือเว็บไซต์นะคะ ที่ ให้ความรู้กับนักเรียนใช้ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน ซึ่งตรงนี้ก็สามารถทำได้สำหรับนักเรียนที่ใช้วิธีการอัดวิดีโอเพื่ออัพขึ้น YouTube นะคะ ข้อนี้เราสามารถที่จะใช้ซาวประกอบ หรือว่าเป็นรูปภาพประกอบได้แค่บางส่วนของวิดีโอที่เราได้สร้างขึ้นมานะคะ แต่นั่นเราจะต้องมีการให้เครดิตหรืออ้างอิงของที่มาของเพลงหรือที่มาของภาพให้กับเจ้าของลิขสิทธิ์นั้นได้ค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะที่สำคัญเลยที่ตรงข้ามกับการใช้ลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องนะคะ ก็คือการที่ผู้ใช้นะคะได้ผลงานลิขสิทธิ์ที่เขาได้ทำขึ้นเนี่ยค่ะมาใช้เป็นส่วนหนึ่งของงานของเรา แล้วเราไม่ได้ให้เครดิตหรืออ้างอิงให้กับเจ้าของผลงาน โดยที่เมื่อเรานำไปเผยแพร่แล้วเนี่ยค่ะคนทั่วไปเขาคิดว่าผลงานตัวนี้เป็นผลงานของเราเอง ตรงนี้ผิดลิขสิทธิ์นะคะ ถ้าเกิดเจ้าของลิขสิทธิ์เขามาเจอเนี่ยเขาสามารถที่จะฟ้องร้องหรือแจ้งความเอาผิดกับเราได้นะคะ และอีกข้อที่สำคัญนะคะก็คือการ Copy หรือสำเนาหนังสือหรือนิตยสารหรือหนังสือการ์ตูนนะคะ ที่เราได้ซื้อมานะคะ เพื่อเป็นการ Copy แล้วเพื่อขาย หรือสำหรับนักเรียนนะคะที่ชอบเล่นการ์ด นักเรียนก็ใช้วิธีการ Copy ตัวการ์ดแล้วนักเรียนเอาไปขายเพื่อนๆ ตรงนี้คือผิดลิขสิทธิ์นะคะ อย่าลืมนะคะใช้ลิขสิทธิ์ให้ถูกต้องเพื่อที่เราจะไม่ผิดกฎหมายนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ